5 อันดับราศีดวงดีเดือนมีนาคม 2568 อันดับที่ 1 ได้แก่ชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ราศีนี้ขึ้นแท่นเป็นราศีดวงดีที่สุดของเดือนมีนาคม โดยเฉพาะเรื่องงานและเงินที่ไหลมาเทมา มีโอกาสรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว ธุรกิจรุ่งพุ่งแรง แถมเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจแบบไม่คาดฝัน อันดับที่ 2 ได้แก่ชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคม เดือนนี้ชาวกรกฎจะได้รับข่าวดีหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆในการทำงานหรือโปรเจกต์ที่รอคอยมานานก็จะสำเร็จลุล่วง ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า เตรียมตัวรับความปังไปได้เลย อันดับที่ 3 ได้แก่ชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานานเดือนนี้ถือเป็นจังหวะดีที่ชีวิตเริ่มคลี่คลาย โดยเฉพาะเรื่องเงินที่ได้รับเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัด ใครที่ลงทุนหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้มีโอกาสได้รับผลตอบแทนดีเกินคาด อันดับที่ 4 ได้แก่ชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน แม้จะไม่ได้ขึ้นอันดับหนึ่ง แต่ดวงของชาวราศีพฤษภก็ไม่น้อยหน้า เดือนนี้มีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะ ทั้งเรื่องงานที่ได้รับการยอมรับมากขึ้น และเรื่องโชคลาภที่อาจมีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ใครหวังเรื่องเงินทองเตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลย และอันดับที่ 5 ได้แก่ชาวราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคม แม้จะอยู่ในอันดับที่ 5 แต่ดวงของชาวราศีกุมก็มีพลังบวกไม่น้อย เดือนนี้เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนแนวทางชีวิตให้ดีขึ้น โชคดีอาจมาในรูปแบบของโอกาสที่เข้ามาโดยไม่ได้คาดฝัน